สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง FragrancePhilia กันเหมือนเช่นเคยนะครับ ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ ร่วม สอง เดือนเนาะ
คิดถึงมากเลย
คิดถึงมากเลยนะครับผม วันนี้นะครับผมก็มีแขกรับเชิญคนพิเศษนะครับ
ค่ะ
พี่ไดอาน่าจากช่อง Diana Perfume World นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันถึงน้ำหอมของสหภาพโซเวียตนะครับผมที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับ เบื้องหน้านี้เนาะ
ใช่ค่ะ
ก็น้ำหอมของสหภาพโซเวียตนะครับ ก็อ่า เอาที่จริงเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์นะครับ ประมาณช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ
ค่ะ
Roaring Twenty อะไรประมาณนู้นนะครับ ก็ร้อยกว่าปีแล้วแหละนะครับร่วมเป็นน้ำหอมที่ร่วมสมัยกับ
อืมใช่ค่ะ นานมากค่ะ
Chanel Number ไฟว์
ใช่ค่ะ ใกล้เคียงนะคะ
ใช่เลยครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับชื่อ
อืม
Red Moscow นะครับ
ใช่ค่ะ
เนาะ Red แปลว่าสีแดงเนาะ Moscow ก็คือเป็นชื่อเมืองหลวงของ
รัสเซีย
รัสเซียนะครับแต่ว่าณช่วงนั้นนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
มันยังเป็นสหภาพโซเวียตอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ
ยู เอส เอส อาร์
ยังไม่เปลี่ยนนะคะอืม
นะครับผมก็ แน่นอนนะครับ packaging นะครับที่อยู่เบื้องหน้านี้ก็จะเป็นสีแดงนะครับผมแล้วก็ขวดนะครับอ่าอย่างตัวนี้นะครับ
สวยมากค่ะน้องชาร์ต
นี่
อืม
ตัวนี้นะครับก็คือเป็นขวดที่บ่งบอกถึงความเป็นรัสเซียได้ดีเลยนะครับขวดทรงแบนนะครับ
อืมค่ะ
มีฝาจุกที่คล้ายๆกับเป็นเหมือนยอดโดม แล้วก็มีพู่สีแดงห้อยเนาะ
นึกถึงเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กไหมคะน้องชัดที่มันจะมี
อ่าใช่ผมนึกถึงไอ้ตัวจัตุรัสแดง
อา ใช่
จัตุรัสแดงที่เป็นสัญลักษณ์ของ
ๆ ค่ะ
อ่ารัสเซียหรือว่าโซเวียตเนาะ
อาใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมครับตรงนั้นมันจะมีเป็นโบสถ์ที่เป็นคล้ายๆกับนิกายออร์โธดอกซ์อะไรประมาณเนี้ย
ใช่ค่ะ
ที่จะมีสถาปัตยกรรมแบบว่าเป็นฝาทรง
อืม ใช่ไหมคะ อันนี้นะคะ
อ่าเป็นเป็นเป็นโดมเนาะเป็นหลังคาทรงสูงๆประมาณนี้
สวยงาม ค่ะ ใช่
นะครับผมซึ่งได้แรงบันดาลอิทธิพลได้รับอิทธิพลมาจากพวก จักรวรรดิไบแซนไทน์ประมาณนั้นเนาะ
อา ทำให้นึกถึง ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
Byzantine พวก Turkish Ottoman อะไรสมัยก่อนนะคะ
ใช่ ประมาณนี้แล้วก็ตัวนี้ครับผมก็ launch ออกมาในปี หนึ่งเก้าสองห้า
อืม
ร่วมสมัยกับอย่างที่บอกคือ Number ไฟว์ หรือไม่ก็พวกชาลีมาประมาณนี้นะครับ
ค่ะวัยเดียวกันเลย
วัยเดียวกันนะครับก็
อืม
ร้อยปีแล้วแหละนะครับเนาะแต่ว่าขวดที่ถืออยู่นะครับแพ็กเกจแบบนี้เนาะก็น่าจะประมาณยุค
ใช่ค่ะ
แปดส นะครับใช่ปัจจุบันนะครับตัวนี้เนี่ยอ่าอยู่ในแบรนด์ของ The New Dawn
อ๋อ
New Dawn แปลว่ารุ่งอรุณแห่งวันใหม่
เห็นอยู่ค่ะน้องชาร์อาใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็อ่ามันเป็นการสำแดงแสนยานุภาพของสหภาพโซเวียตเนาะ
อืม ค่ะ
ในในยุคที่ยังยังเป็นโซเวียตยังปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์หรือว่า
อืม
สังคมนิยมประมาณนี้นะครับว่า
อ๋อ
เออคนรัสเซียเองอ่ะหรือว่าคนโซเวียตเองเขาก็มีรสนิยมที่ไม่แพ้คนฝรั่งเศสหรือว่าคนยุโรป
อา
เพราะว่าเอ่อปกติเราเราเราพูดถึงน้ำหอมเนาะเราจะนึกถึงความเป็น
ใช่เลย อืม
French perfumery
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นฝรั่งเศส
ตัวน้ำหอมต้องมาจากฝรั่งเศสแล้วก็เอ่อภาพลักษณ์ของน้ำหอมก็คือในยุคนั้นก็คือจะต้องเป็นของแบบของหรูของสำหรับ
อืม
คนชนชั้นกลางหรือว่าชนชั้นสูงอะไรประมาณเนี้ยนะครับ
อา Luxury อะไรประมาณนี้
Luxury ใช่เป็นของแบบเอ่อที่ค่อนข้างราคาแพงเนาะแต่ว่าโซเวียตเองเนี่ยเล็งเห็นว่าน้ำหอมเนี่ยมันควรจะใช้ได้กับทุกกลุ่มโดยเฉพาะกลุ่มที่ค่อนข้างอ่าจากชนชั้นละชนชั้นกลางลงมาจนถึงชนชั้นล่างชนชั้นแรงงานอะไรประมาณเนี้ยนะครับ
อืม อา
ก็ตัวนี้ก็คือราคาไม่แพงนะครับผมถ้าเทียบกับน้ำหอมพวกฝรั่งเศสอะไรประมาณเนี้ย
Accessible อืม อ๋อ คือราคาจะจับต้องได้มากกว่า
ถ้าเทียบกับคุณภาพแล้วก็อีกอย่างคือรู้สึกว่าทึ่งแล้วก็
อืม อืม
เอ่อยังไงล่ะ stun เกี่ยวกับความเป็น คุณภาพของเขาอะครับ
ของ ingredient นะคะอื
ingredient ในยุคนั้นที่ใช้อะไรประมาณนี้
มจริงค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นกลิ่นก็จะมีความวินเทจแหละครับเนาะ
ใช่ค่ะ ติด Vintage ก็ สองห้า เนาะ ก็เป็นยุคที่ร้อย
หนึ่งเก้าสองห้าก็
ปีมาแล้วใช่ใช่ค่ะอืม
โอ้ร้อยปีพอดีนะครับผมก็ ตัวนี้เดี๋ยวลองให้ดมกันดีกว่านะครับ
ค่ะ มาลองดมกันเลย
อ่า ตัวนี้เป็นหัวสเปรย์ด้วยนะครับผม
อา น่าจะยุค แปดสิบ ใช่ไหมคะน้องชัดว่า อันนี้ประมาณ
อ่าเซตนี้น่าจะประมาณแปดสิบเพราะว่าตัวนี้มันเป็นหัวสเปรย์แล้วอะนะครับ
ประมาณนี้ แต่อยากจะให้เพื่อนๆดูนิดนึงค่ะว่ากล่องเนี่ย คือบล็อกมันสวยมากๆ คือโทษนะคะ เดี๋ยวอยากจะให้เพื่อนๆได้ได้เห็นบล็อกที่เขามาอยู่ในนี้มากเลย
ใช่
คือมาแบบเป็นกล่องแบบแพ็คอย่างดีสีแดงสวยงามมีพู่ด้วย แล้วคือเปิดขึ้นมาเนี่ยมีสามกล่องใช่ไหมคะน้องชัดเป็นเซตนะคะ
ใช่ครับมีสามกล่องก็จะมีขวดใหญ่เป็นสเปรย์แล้วก็มีขวดแต้มอีกสองอีกสองขวดเล็ก
อา อืม คุ้มค่ามากเลยอืม
คุ้มมาก อ่ะ เป็นไงครับ
ก็แวบแรกได้ Aldehyde
อ่าอัลดีไฮด์
แล้วก็ Iris มีความ floral แต่ว่าเป็น floral ที่ค่อนข้าง ทำให้นึกถึงสีม่วงนิดหนึ่งอะ
อ่า
ดอกไม้ อืม
คนส่วนใหญ่จะชอบเทียบตัวนี้กับตัว number five เนาะแต่สำหรับผมผมว่ากลิ่นมันไม่ได้เหมือนขนาดนั้นนะ
ใช่ค่ะ ไม่คล้ายขนาดนั้นเลยอืม
ผมว่ากลิ่นมันคล้ายอะไรรู้ไหมครับมันคล้ายกับเลอเบอร์ของเกอแรง
มากกว่าค่ะใช่ค่ะ มีความ Iris Powdery มีความ
พาเดอรี่อ่าไอริส
woody แล้วทำให้นึกถึงความแบบว่า เอ่อ melancholy นิดหนึ่งด้วยอะ แบบว่าอาจจะมีความเศร้าปนมา
อืม
หรือว่ามันเป็นช่วงยุคที่ประเทศกำลังผ่านสงครามอะไรมาหรือเปล่าคะช่วงนั้นอืม
ใช่ประมาณช่วงนั้นเนาะยุคแบบหนึ่งเก้าสองศูนย์น่าจะประมาณนั้นนะมั้งครับ
ค่ะ อืม
เพราะว่าแล้วไม่น่าจะอ่าถ้าเรา ยุคนั้นนะมันจะเป็นยุคหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งด้วยอะไรประมาณนี้เนาะ
อืม หอมมากเลยค่ะ
หอมครับผม
หอม floral
Powdery มันจะมีความกลิ่นของดอกคาร์เนชั่นนะครับผมที่เด่นๆ
อืม ชัดค่ะ
แล้วก็จะมียีแรงยีแรงก็คือกระดังงา
อืม อืม
แล้วก็ไอริสประมาณนี้นะครับ
อืม Iris ชัดมากค่ะ Powdery มานำมาเลย
กลิ่นมันค่อนข้าง rich แล้วก็
ใช่
complex นิดนึงเนาะ
Complex มาก ใช่ นึกถึง Le Bleu กับ Quelques Fleurs ตัวตรงที่เป็นโทน
อ่า
floral ของ Quelques Fleurs แต่แวบแรกไม่นึกถึง Number Five เลย
ครับผม
อืม
ชอบไหมครับตัวนี้
ชอบ
ชอบเพราะเราเป็นสายวินเทจเนาะ
หอม ใช่ เราชอบ Vintage อยู่แล้ว ใช้ได้โอกาสไหนบ้างคะน้องชัด อันนี้
อันที่จริงก็คือกลางคืนก็ได้นะครับมันดูให้ความแบบว่าโพล้เพล้เหมือนเลอเบอร์อย่างที่บอกอะ
ใช่ ใช่
ฟ้าสลัวสลัวอะไรอย่างนี้
ใช่ความสลัวของ
อ่า
ของเวลาช่วงเย็น อืม ไม่ ไม่ได้เป็นกลางวันเสียทีเดียว แต่จริงๆกลางวันก็ได้ แต่พี่ว่าช่วงโพล้เพล้เย็นๆจะเหมาะมากกว่า
ได้อยู่ อ่า
อืม
นะครับช่วงนี้ก็อากาศก็เริ่มเย็นๆเนาะก็น่าจะโอเคอยู่นะครับตัวนี้อ่า
หอมมาก เหมาะอยู่ ใช้ได้อยู่
ชอบมาก
วันนี้น้องชัดมีตัวอื่นมาให้เทียบด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมก็คือจะมีเป็นตัว
อืม
Flanker นะครับซึ่งออกมาในปี
อ่า
สองพันสิบแปด นะครับตัวนี้
ค่ะ ตัวนี้คือใหม่ขึ้นมา
ตัวนี้ก็คือ Red Red Moscow แต่เป็นรุ่น Light นะครับ Light ที่แปลว่าอาจจะสว่างขึ้นดู
อ๋อ อา
ใช้ง่ายขึ้นนะครับ
อืม ตัว Light นะคะ อันนี้นี่เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมากว่า แปดสิบ แล้วใช่ไหมคะน้องชัด
ใช่ครับผม
อา
ก็ยุคประมาณสองพันสิบแปดเนาะออกมาแล้วก็น่าจะมีความ
แล้วก็ โอ้
modern ขึ้นแต่ก็ยังไม่ทิ้งความวินเทจนะ
อืม อา ยังใหม่มากอยู่นะคะอืม
ใช่ครับตัวนี้จะเป็นอ่าตัว dab นะครับ
อา เป็นแบบหนึ่ง ใช่สวย
อ่า
แต่จริง ๆหัวเขาก็ยังคงความ
ใช่
มีความเป็นโดมของสถาปัตยกรรม
ใช่ครับ
ของรัสเซียอยู่นะคะนี่
ที่พรี present ความเป็นแบบรัสเซียเนาะอ่า
เนาะ สวยจังเลย ช่างคิดค่ะ หวานกว่าตัวเมื่อกี้เยอะเลยค่ะน้องชา
หวานครับตัวนี้ตัวนี้มันเขาจะเน้นอาจจะเพิ่มความกลิ่นของวานิลาเข้ามาครับ
หวาน floral อืม ชัดค่ะ แล้วก็ Ylang ชัดมากเลย floral Ylang ในเนี้ยค่ะ
ใช่
ตัวเนี้ย
ตัวนี้จะดู feminine มากกว่าด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ดูเป็นผู้หญิงมากกว่าตัว
ใช่
ตัวแรกนี่ยูนิเซ็กซ์เลยใช่
ตัวแรกยูนิเซ็กซ์ใช่
มากกว่า อืม ว่าไปตัวนี้ก็ใช้ง่ายสำหรับกลางวัน สำหรับผู้หญิงนะคะ
ตัวนี้เหมือนจะมีดอกไม้ขาวเข้ามาด้วยนะครับแบบบางๆเนาะ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ รู้สึกได้ถึงเหมือน Jasmine Ylang
อ่าประมาณนั้น
ชัดมากวานิลาชัดมากเลย
ใช่ครับ
อืม เข้าใจง่ายนะคะสำหรับ modern สมัยเนี้ยใช้ได้เลย
อ่า
อืม
ถ้าเลือกถ้าเทียบกันระหว่างกลิ่นนี้กับอ่าตัว original พี่เดียชอบอันไหน
ชอบตัวนี้สำหรับกลางวัน แล้วก็ชอบตัว
อ่า
original สำหรับกลางคืน
ใช่
ลอง ลอง layer ไหมคะ
ก็ดีเหมือนกันนะ
เออ
น่าจะดี
เพิ่ม depth นะคะ ให้มันแบบเหมือนตัว ตัวแรกอาจจะทึบไปกว่านิดหนึ่ง แล้วก็ลิฟต์ให้มันขึ้นมา
อ่า
light ขึ้นมาผสมกัน
ใช่ครับ
อา Layer อาจจะได้
อ๋อหอม
อืม
ใช้ง่ายกว่าเนาะ
ชอบตัวใหม่เหมือนกันนะคะน้องชัดเพราะเราเป็นโทนชอบ
ใช่
floral อยู่แล้ว
floral เนาะ
แฟนพันธุ์แท้ เดี๋ยวเราลองมารวมกันดู
อ่าลอง
อืม ดีนะคะน้องจัน มันเพิ่มความลึกลงไปอีก
อ่า
ความหวานขึ้นไปอีกนะคะอืม
อืม
ฉีดด้วยกันแล้วดีมากเลย
คุณภาพคือแบบเทียบกับน้ำหอมฝรั่งเศสได้เลยเนาะ
พี่ว่า อืม Ingredient ดีมาก quality ของ
ใช่
Ingredient หอมจัง
ตัวรุ่นล่าสุดก็ ingredient ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ
โอเคมากค่ะ อืม
แล้วก็ตัวเนี้ยเคยลองฉีดบนผิวอ่ะทิ้งเอาไว้มันจะมีความเป็นหนังนิดนึงนะ
จริงๆ ค่ะ อ๋อ
แปลกๆเนาะ
เกิดเป็นกลายเป็น
คล้ายๆกับ
Leather เหรอคะ?
เออคล้ายๆมีกลิ่นหนังเบาๆอะไรอย่างเงี้ยครับคล้ายๆแบบพวก
โอ้ โอ้
Russian leather ไหมประมาณนี้เนาะ
อื ม เหมือน Cuir de Russie เหรอคะ ตัวนั้นเคยดมนานแล้ว
ไม่แน่ใจแต่ว่าตัวนั้นอาจจะหนังกว่าแต่ว่าตัวนี้มันจะมีความจะมี
อืม
floral เน้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา ดันด้วย Floral ขึ้นมาอีกเนาะ แล้วตัวที่เขามาเนี่ยค่ะน้องชัด คือเป็นตัวเดียวกันกับตัว
ครับผม
original ใช่ไหมคะ เพียงแต่ว่า
ใช่ตัวเดียวกันโอตากแต่ว่าเป็นคนละคนละขวดกัน
เป็นคนละ คนละขวดคนละไซซ์ อันนั้นสเปรย์ อันนี้ dab เนาะ
ใช่ครับ
อืม สวยมากเลย
ใช่ครับแล้วก็อ่ามันจะมีน้ำหอมรัสเซียอยู่อีกแบรนด์หนึ่งเนาะถ้าถ้าคุณผู้ชมเคยเห็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ย อ่าจุกมันก็แหลมๆอีกแล้วแหละ <laughs> ใช่ก็คือ represent ความเป็นแบบรัสเซียโซเวียตอะไรอย่างนี้เนาะตัวนี้นะครับก็คือมารุเซียนะครับผม
ทรงเดียวกันคล้ายๆ คล้าย ๆกัน ใช่ อืม
เป็นแบรนด์เป็นแบรนด์รัสเซียเลยแหละนะครับสลาวาซาเซฟประมาณเนี้ยคือเป็นภาษารัสเซียเนาะ
อืม ใช่ค่ะ
นะครับตัวนี้ก็ ราคาไม่แพงเหมือนกัน
ราคาจับต้องได้เลยค่ะใช่
หลักร้อยถึงหลักพันต้นๆเนาะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราให้เทียบดูนะครับว่าน้ำหอมรัสเซียคุณภาพจะเป็นยังไง
ใช่ค่ะ วันนี้มาคุมโทนแดงมากนะคะน้องชัด
ใช่เพราะว่า
ขวดโทนแดง
คือรัสเซียครับมันจะมีคุณความที่เมื่อก่อนเขาเป็นโซเวียตเนาะด้วยสังคมที่เป็นแบบว่า
อืม
ลัทธิเอ่อสังคมนิยมหรือคอมมิวนิสต์อะมันจะมีความเป็นสีแดง
สีแดง
อ่าอย่างจีนอย่างเงี้ยครับเกาหลีเหนืออ่าเวียดนาม
จีนด้วย เวียดนามด้วยค่ะใช่
ความเป็นสีแดงและ present ความเป็นคอมมิวนิสต์
อืม
สังคมนิยม
อา
ธงชาติ
ต้องชาเขาด้วย
ของประเทศเหล่านี้ก็สีแดงเนาะ
มีสีแดงอืม
มีสีแดงอยู่
ความ <tsk> เหมือน Peppery Spicy อะค่ะ
สไปซ์อ่า
มีนึกถึง อ่า พริกไทย
อ่า
เอ่อ Peppery นิดหนึ่ง แล้วก็
มีความ aromatic อะครับ
ใช่ ๆ นึกถึง Herb นิดหนึ่ง เย็น ๆ น่ะค่ะทำให้
อ่า
ให้นึกถึงความเย็น Herb
อืมแต่ตัวเนี้ยผมว่ากลิ่นมันมีความ masculine อะไม่รู้สิบอกไม่ถูกเนาะ
อืมมากกว่า
มันจะดู masculine นะครับด้วยความที่
มากกว่าค่ะ ยูนิเซ็กซ์มากเลยนะ
ยูนิเซ็ก
อืม ใช่ อืม เป็นกลิ่นที่ unique นะน้องชัด
อืม
ว่าไปกลิ่น
มี animalic เนาะ
อืม ชัดมากค่ะ Animalic แล้วก็เหมือนมีอะไรที่มันเป็นความ metallic ด้วย
อ่า
แบบว่าซ่อนอยู่ใน ในเนื้อกลิ่นเขานิดหน่อย
ใช่ครับมี herbal มี spice
อืม อืม
แล้วก็จำได้ว่า base มันจะมีตัวพวก civet animalic อันเนี้ยครับ
ชัดค่ะ อืม Civet ชัดมาก เยอะเหมือนกันนะคะ
อืม ครับผม
ใช้ง่ายไหมคะน้องชัด แนะนำสำหรับคนที่ชอบแนวไหน?
เออ แนวแบบว่า อย่างที่บอกคือมันผมว่ามันค่อนข้างไปทางผู้ชายนิดนึงนะครับ aromatic อะไรอย่างเงี้ยดูมีความที่จริงจะใส่เป็นงาน formal ก็ได้นะผมว่า
อืม พี่ว่าใส่สูท แล้วผู้ชายฉีดกลิ่นนี้นี่ก็เข้ากันอยู่ค่ะ
ได้ได้ ได้ได้
อืม มันให้ความรู้สึกนึกถึงความแบบสุขุมมั่นคงนิดหนึ่งเหมือนกัน
อืมใช่
เพราะความ ground ด้วย spice กับตัว Animalic
อืม
มันรู้สึกว่าทำให้หนักแน่นอืม
ครับ อ่ามี woody อะไรอย่างงี้เข้ามาเนาะ
ใช่ค่ะคุณพี่ ผู้หญิงก็ใช้ได้นะคะ
ครับผมใช่
ผู้หญิงเท่ ๆ หน่อย
เท่ๆอ่า
อา มั่นใจ
ผู้หญิงใส่สูทอะไรอย่างงี้ก็ได้
อา ใช่ค่ะ ผู้หญิงวันไปประชุมทำงานพี่ว่าก็โอเค
อ่าครับผมอ๋อหอมเนาะ
ใช่ค่ะจริง
สามกลิ่น
ๆ ตัว Marussia ค่ะน้องชัด มันมีหลายสีเลยเนาะของ
หลายสีใช่ครับจำได้ว่ามันจะมีตัวเนี้ยมันจะมี
ของขวดเนี้ยทรงเนี้ย ใช่
สีแดงคือ original
อืม
นะครับก็คนส่วนใหญ่จะเห็นสีแดงครับสำหรับแบรนด์นี้แต่มันจะมีสีเหลืองสีเขียวอะไรอย่างนี้
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
เป็นรุ่น flanker รุ่นย่อยออกไปอีกนะครับ
ค่ะ ออกหลังจากตัวสีแดง
ใช่ตัวนี้ออกมาประมาณยุคหนึ่งเก้าเก้าสองประมาณนี้ยุคเก้าศูนย์เป็นยุคที่ตอนนั้นน่ะเป็นรัสเซียแล้วเพราะว่าโซเวียตล่มสลายหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
อา อา อืม
นะครับตัวนี้ก็คือหลังจากโซเวียตล่มสลายมาปีหนึ่ง
เขาออกมา
นะครับผมอ่า
อา
ประมาณนี้ครับผม
แบรนด์ Marussia นะคะ
โอเคครับอ่า
อืม
รู้สึกยังไงบ้างครับที่มาดมน้ำหอมรัสเซียในวันนี้ถ้าเทียบกับน้ำหอมฝรั่งเศส
คือรู้สึกว่าเขามีคุณภาพในการ blend น้ำหอมได้ไม่แพ้ฝรั่งเศสเลย ก็
ใช่
ควอลิตีของ ingredient ที่เขาใช้
รสนิยมดีเนาะ
ใช่ ไม่น่าเชื่อเลย เพราะว่าปกติถ้าถาม เอ่อ คนทั่วไปนะคะ ถ้าถามว่าน้ำหอมรัสเซียคืออะไร คนอาจจะไม่ค่อยรู้จัก
ใช่ใช่
แต่จริง ๆ แล้วอะคนรัสเซียชอบใช้น้ำหอม เพราะเป็นอากาศหนาว
ใช่ใช่
แล้วส่วนใหญ่เนี่ย คนรัสเซียจะชอบใช้น้ำหอมที่ค่อนข้างมี amber มีกลิ่น spice อะไรเยอะ
อ่า
เพราะอากาศเย็น
ใช่ครับ
แต่ว่าอยากรู้มากเลยว่ามีแบรนด์อื่นหรือเปล่าที่เขา
เออแบรนด์อื่นเหรอครับ
บ้านรัสเซียน่ะค่ะ
รัสเซียอาจจะผมไม่แน่ใจว่าเขามีปัจจุบันยังมีแบรนด์ไหนเนาะแต่คือถ้าที่หลักๆและที่แบบว่าคนจะรู้จักก็คือตัว Red Moscow
Red Moscow เนี่ยดังมาก
นะครับแล้วก็ ปัจจุบันเนี่ยใครไปไปรัสเซียอย่างเงี้ยครับไปที่รัสเซียก็จะซื้อน้ำหอมเนี้ยติดกลับมาเป็นของฝากด้วยอะไรประมาณเนี้ยนะครับ
อื ม ใช่ค่ะ
ปัจจุบันก็ยังมีผลิตอยู่นะ
ใช่ แต่อย่าง New Dawn ที่น้องชัดว่า อันเนี้ยก็รู้จักเลย
ก็ อ่า นิวดอนใช่
อา คนน่าจะรู้จักเยอะอืม
ใช่ครับผมเพราะว่าชื่อแล้วก็แม้กระทั่งตัวโลโก้บนฝาไอ้ยบนตัวขวดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อืม
จะเป็นภาษารัสเซียหมดเลย
อา
ซึ่งดูมีความออกแนวแบบชาตินิยมอะไรประมาณเนี้ยเนาะไม่มีภาษาอังกฤษเลย
อ้อ นี่ภาษาอังกฤษ คือเขาเน้นแบบว่า
นะครับผม
เป็น patriotic nationalistic ไปเลย
อ่าประมาณนั้นนะครับผม
อา
มันบ่งบอกความเป็นแบบอ่าชนชาติโซเวียตรัสเซียอะไรอย่างนี้เนาะ
วันนี้ ใช่ แบบว่าสงสัยมาก
ครับผม
อยาก เดี๋ยวจะไปลองทำ research ดู
ได้ครับผม
ว่ามันมีน้ำหอมอะไรหรือเปล่า
ครับ
ค่ะ หอมมากเลย
ครับก็นี่แหละครับเนาะน้ำหอมรัสเซียนะครับที่เราหยิบมาเนาะว่าอ่าพอเทียบกับน้ำหอมฝรั่งเศสแล้วเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่าส่วนตัวนะก็คือคุณภาพเทียบเท่าเลยคุณภาพก็คือ ก็คือแบบสู้กันได้เลยนะครับผมแล้วก็
ใช่ค่ะไม่แพ้เลยค่ะ
ไม่แพ้เลยนะครับ ingredient ด้วยแล้วก็แม้กระทั่งตัวรุ่นใหม่ที่ออกมาก็คุณภาพก็ใช้ได้เลย
อืม ใช่ค่ะแพ็กเกจจิงสวยงามด้วย
นะครับผมแล้วก็ ที่อย่างหนึ่งที่ชอบคือราคาเนาะไม่ได้สูงมากด้วย
อืม ใช่ค่ะราคาน่ารักมากจับต้องได้
นะครับผม ครับ ใช่ครับก็วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ไดอาน่ามากเลยนะครับที่มา
ขอบคุณมากค่ะ
ดมน้ำหอมรัสเซียกันเนาะว่า
คิดถึงมาก ๆค่ะ
เคยไม่ทราบว่าเคยเคยดมมาก่อนไหมครับตัวนี้
ตัวเนี้ยค่ะมีนะคะ แต่ว่าตัว Red Moscow เนี่ย จำไม่ได้ว่าเคยดมกับเพื่อนหรือเปล่า แต่ว่าคือเห็นตลอดว่าคนเทียบว่ามันคือน้อง
อือหือ
Number Five นะ
อ่าประมาณนั้น
อ่า แต่พอมาดมวันนี้นี่คือไม่ใช่เลย
ครับผม
ใช่ค่ะ
ครับก็ยังไงนะครับคุณผู้ชมที่ชมอยู่นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมแล้วก็พี่ไดอาน่านะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ